สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับตัวละครของแชงนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าจู่ๆเนื้อเรื่องนั้นได้มีการเปิดเผยนะว่า ความจริงแล้วผมแดงหรือว่าแชงเนี่ยคือลูกชายของล็อกดีซีเบกกับเผ่ามังกรฟ้าที่เกิดขึ้นมาจนทำให้สุดท้าย แชงนั้นก็ได้มาอยู่กับโรเจอร์และก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิในปัจจุบัน ซึ่งนั่นก็เพราะว่าตัวละครของแชงนอกจากที่เขานั้นจะมีความลับมากมายตัวละครตัวนี้นะฮะ ยังคอยเดินทางไปสถานที่ต่างๆ แล้วก็คอยเตือนหลายคนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วย และด้วยความสามารถและความแข็งแกร่งของแชงเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้น่าสนใจนะว่า ตกลงแล้วแชงนั้นเป็นใคร และตกลงแล้วพ่อแม่ของเขานั้นเป็นใครกันแน่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเนื้อหาสปอยหลุดมาเล็กน้อยนะว่าแชงเนี่ย เหมือนว่าเขานั้นจะอยู่ในตระกูลเฟียแลนด์ แต่ว่าในที่นี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าตระกูลนี้เนี่ยจะเป็นกษัตริย์เป็นคนธรรมดาหรือพวกเขาจะเป็นเผ่ามังกรฟ้าที่อยู่ที่กอดวาเล่กันแน่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าการต่อสู้ที่กอดวาเล่นะฮะ มันก็จะมีข้อมูลที่บอกนะว่าสถานที่แห่งนั้น มันมีเผ่ามังกรฟ้าอยู่ที่นั่นบวกกับเรื่องราวสปอยที่ว่า ในตอนที่พวกโรเจอร์นั้นเจอกับแชงในวัยหนึ่งขวบเนี่ย พวกเขานั้นเจอแชงอยู่ในหีบสมบัติที่เอามาจากการต่อสู้ที่กอดวาเล่เพราะฉะนั้นแชงยังไงซะเขานั้นก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับใครบางคน ที่อยู่ที่กอดวาเล่ในตอนนั้นซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเผ่ามังกรฟ้า ที่อยู่ในเหตุการณ์การต่อสู้กับพวกล็อกดีซีเบกก็เป็นได้ แต่ว่าเมื่อเราพูดถึงความแข็งแกร่งของแชงเนี่ย มันก็ทำให้น่าสงสัยนะว่าแชงเขานั้นได้รับความแข็งแกร่งนี้มาจากไหน เพราะว่าชื่อเสียงของล็อกดีซีเบกก่อนหน้านี้ก็จะมีข้อมูลที่บอกนะว่า ชายคนนี้คือคนที่มีความสามารถและความแข็งแกร่ง จนมันทำให้เขานั้นสามารถรวบรวมลูกน้องได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวไคโดโรบิ๊กมัมหรือแม้กระทั่งชิกิ เพราะว่าแต่ละคนที่พูดมาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งกันทั้งนั้นนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือการที่ตัวละครของล็อกเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาออกมา มันก็เลยน่าสงสัยนะว่า ความจริงแล้วล็อกน่าจะมีหน้าตาที่เหมือนกับแชงจนทำให้เราสามารถเดาได้หรือเปล่านะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขานั้นอาจจะเป็นพ่อของแชงก็เป็นได้ มันก็เลยทำให้อาจารย์โนดานั้นต้องปิดใบหน้าของตัวละครตัวนี้เอาไว้นะฮะ และถ้าเกิดว่าแชงนั้นเป็นลูกชายของล็อกจริงเนี่ย มันก็จะมีเรื่องเล่าที่มันยังขัดกันอยู่นะว่า ก่อนหน้านี้แชงนั้นเคยเข้าพบพระผู้เฒ่า ซึ่งมันก็น่าแปลกเพราะแชงที่เป็นสี่จักรพรรดิเนี่ยทำไมเขานั้นถึงสามารถเข้าพบพระผู้เฒ่า แถมยังได้รับการต้อนรับและก็ยังสามารถนั่งคุยกันได้อีกด้วยนะฮะ มันก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ได้มีโอกาสสมพอสมควร ที่แชงนั้นอาจจะมีสายเลือดของล็อกดีซีเบกที่เป็นพ่อของเขาบวกกับแม่ของเขาที่เป็นเผ่ามังกรฟ้าก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่ามันก็จะมีคำพูดถึงที่โรเจอร์นั้นเคยพูดกันมานะว่า เด็กที่เกิดมานั้นไม่มีความผิด ผมก็เลยคิดว่าคำพูดนี้ของโรเจอร์เนี่ยมันอาจจะได้มีการพูดถึงอีกครั้งในอนาคต แถมในตอนที่โรเจอร์นั้นกำลังจะลงจากเรือ มันก็จะมีฉากที่โรเจอร์นั้นพูดอะไรบางอย่างกับแชงจนมันทำให้แชงนั้นร้องไห้ มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าโรเจอร์นะฮะบอกความจริงกับแชงในตอนที่เขานั้นกำลังจะลงเรือก็เป็นได้ และทีนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนี้เนี่ยประเด็นใหม่มันก็จะผุดขึ้นมาทันทีนะว่าถ้าเกิดว่าแชงกลายเป็นลูกของล็อกและเผ่ามังกรฟ้าขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าแชงก่อนหน้านี้ก็เหมือนกับว่าเขานั้นจะทำตัวเป็นกลางนะฮะโดยการที่เขานั้นไปเตือนห้าผู้เฒ่าแล้วก็ไปเตือนท่านหนวดขาวมันก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยมันเดาได้ยากมากนะว่าในตอนนี้แชงนั้นมีแผนอะไรและเขานั้นกำลังคิดจะทำอะไรแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตกลงแล้วแชงนั้นจะเป็นฝ่ายดีหรือว่าฝ่ายร้ายกันแน่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากสิ่งที่แชงนั้นทำทั้งหมดเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเดาไม่ได้นะว่าแชงเขานั้นต้องการอะไรกันแน่แต่ว่าจุดมุ่งหมายของแชงตลอดมามันก็ล้วนแต่เป็นการเตือนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการไปเตือนห้าผู้เฒ่าหรือเตือนหนวดขาวหยุดไคโดแล้วแม้กระทั่งหยุดสงครามมารินฟอร์ดซึ่งการกระทำทั้งหมดนี้นี่ก็จะเป็นผลดีนะฮะที่ทำให้มีคนตายน้อยลงแล้วเจตนาของเขาเนี่ยก็คือการไปเตือนแล้วช่วยเหลือคนเหล่านั้น ผมก็เลยคิดว่าต่อให้ในตอนนี้เราจะไม่รู้นะว่าแชงเขานั้นกำลังวางแผนอะไรแล้วก็ต่อให้แชงเนี่ยจะเป็นลูกของล็อกดีซีเบกแล้วเผ่ามังกรฟ้าก็ตามนะฮะแต่ว่าจากการกระทำของแชงทั้งหมดในตอนนี้เนี่ยเขานั้นก็น่าจะเป็นฝ่ายดีแต่ว่ายังไงซะแชงนั้นก็น่าจะรู้ดีนะว่าสักวันหนึ่งเมื่อมีคนเจอวันพีซในตอนนั้นสงครามใหญ่นั้นก็จะเกิดขึ้น ผมก็เลยสนใจขึ้นมานะว่าการกระทำทั้งหมดของแชงที่ผ่านมาเนี่ยเขาน่าอาจจะพยายามให้เรื่องราวทั้งหมดนะฮะดำเนินต่อไปโดยที่มีความเสียหายและก็คนตายน้อยที่สุดแล้วก็คอยช่วยเหลือพวกลูฟี่และเหล่าผู้คนนะฮะอย่างเช่นล่าสุดที่แชงนั้นมาจัดการลิคุกิวไม่ให้ทำร้ายพวกโมโมโนสเกะในตอนนั้น ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าแชงเป็นลูกของล็อกดีซีเบกนั้นก็จะสมเหตุสมผลนะฮะว่าทำไมแชงถึงได้มีความแข็งแกร่งขนาดนี้และถ้าเกิดว่าแชงนั้นมีแม่เป็นเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลเพราะว่าเขาสามารถเข้าพบพระผู้เฒ่าได้อย่างสบายเพราะฉะนั้นตัวละครของแชงนั้นก็จะมีโอกาสสูงนะฮะที่เขานั้นจะมีพ่อแม่เป็นคนระดับสูงประมาณนี้แต่ว่าถึงแม้ว่าพ่อแม่ของแชงนั้นจะเป็นใครเนี่ยแต่ว่ายังไงซะผมยังเชื่อนะว่าแชงเขานั้นก็ไม่น่าจะเป็นลาดบอสหรือว่าคนร้ายอะไรแบบนั้น และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าแชงนั้นจะมีโอกาสเป็นลูกของล็อกหรือว่าเป็นลูกหลานของเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องราวเป็นแบบนั้นเนี่ยหลังจากนี้เรื่องราวในวันพีซนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ